เกิดประเด็นดราม่าแบบรายวันจริงๆสำหรับพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเรื่องเก่ายังไม่ทันเคลียร์มีประเด็นใหม่มาอีกแล้วหลังถูกลูกค้าออกมาโวยซื้อกล่องสุ่มพิมรี่พายไปในราคา 10,000 บาทแต่พอเปิดกล่องมาแทบร้องไห้ไม่คุ้มค่าเงินเมื่อเทียบกับเงินที่เสียไปจำนวน 10,000 บาทโดยผู้ใช้ Facebook รายดังกล่าวได้โพสต์ระบายความในใจหลัง F กล่องสุ่มพิมรี่พายโดยต้องจ่ายเงินไปเป็นจำนวน 10,000 บาทแต่ของที่ได้กลับทำผิดหวังกล่องสุ่มรักหนึ่งราคา 10,000 บาทวันนั้น F ทันดีใจมากรีบโอนเงินเลยในใจลึกๆก็อยากได้รถเหมือนเขาแหละหลังจากนั้นก็รอประมาณอาทิตย์กว่าๆเห็นคนอื่นเปิดกล่องแล้วในใจก็คิดว่าเมื่อไหร่ของเราจะมานะดีใจกับคนที่เขาได้มือถือได้รถได้กระเป๋าแล้ววันที่รอคอยก็มาถึงของมาส่งเมื่อวานดีใจมากรีบเรียกแม่ออกมาช่วยดูตื่นเต้นกันใหญ่คือแม่งมาตั้ง3กล่องใหญ่ๆเลยนะในใจแบบกูต้องของดีละวะเปิดมากล่องแรกเจอสกูตเตอร์เด็กเล็กหรือรถของเล่นไฟฟ้าเด็กน่ะเราก็แบบไม่อยากได้แต่ไม่เป็นไรมีกล่องเปิดต่อสิคะพอเปิดอีกกล่องนึงโอ้โหกล่องนี้เยอะมากเลยนะของดีต้องอยู่ในกล่องนี้แหละเปิดมาแกเครื่องสำอางเยอะมากประมาณ200ขึ้นชิ้นได้มีแต่พวกแบรนด์สิวนาโดยประมาณเราไม่ได้แบรนด์พวกนี้ไม่ดีนะเพียงแต่ว่าเราว่าพิมรี่พายให้มาเยอะมากเกินความจำเป็นแล้วเน้นแต่พวกพาเลตตากับแก้มแล้วก็มีพวกลิปที่เขียนคิ้วอายไลเนอร์นิดหน่อยเราเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าเลยแบบร้องไห้ในใจโอเคไม่เป็นไรไปต่อกล่องใหม่นะเอ้ยมันมีกล่องเล็กบอกแม่เลยนี่ของดีมันอยู่ในนี้รีบแกะกล่องเล็กออกมายิ้มค่ะได้ทองมาแล้วน่าจะหนักประมาณครึ่งสลึงอ่ะยังดีนะที่ได้ทองแกะกล่องสุดท้ายบอกแม่ว่าแม่กล่องนี้หนักมากเลยนะน้ำหอมต้องมาสกินแคร์ต้องเข้าแล้วนะแม่แกเปิดออกมาตกใจมากน้ำหอมเยอะมาก20กว่าขวดได้ดีใจใหญ่เลยรีบเปิดดูได้แบรนด์ไหนบ้างน้ำตาตกต่อคือมันเป็นแบบพวกน้ำหอมอาหรับไหมไม่แน่ใจไม่มีเคาน์เตอร์แบรนด์ที่คิดไว้เลยนะคือให้เยอะก็จริงแต่เราไม่รู้จักสักขวดไปลองหาใน Shopee เจอขวดละ 80 ถึง 100 บาทน่าจะไม่เกินนี้มึงแบบน้อยนะแต่ก็อย่างว่าละกล่องสุ่มไม่เป็นไรไหนมีอะไรอีกอ๋อโลชั่นประมาณ10ขวดตามที่เห็นในรูปเลยสรุปแล้วนะพิมรี่พายไม่ผิดเพราะบอกอยู่แล้วว่ากูจะใส่อะไรก็ได้ทั้งนี้กล่องสุ่มพิมรี่พายได้จัดให้ลูกค้า CF สินค้าผ่านการไลฟ์เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาในราคา 10,000 บาท ปรากฏว่าผ่านไปไม่ถึง 5 นาทีขายหมด 10,000 กล่องปิดยอดไปที่ 100 ล้านบาท จากเรื่องดังกล่าวล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มาพูดคุยกับลูกค้าชื่อคุณกิ๊กความรู้สึกหลังจากได้เห็นสินค้าที่อยู่ในกล่องรู้สึกได้ทันทีว่าน้อยใจและออกอาการนอยนิดๆ เพราะสินค้าในกล่องมีมากเกินความจำเป็นอย่างน้ำหอมมีให้มาไม่ต่ำกว่า 20 ขวดและไม่ได้เป็นน้ำหอมตามเคาน์เตอร์แบรนด์หรือสินค้ายี่ห้อมีชื่อเสียงรวมไปถึงเครื่องสำอางที่สามารถหาซื้อได้ตามตลาดนัดทั่วไป ราคาตั้งแต่หลัก 10 บาทไปจนถึงหลัก 100 บาทต้นๆ และยังมีรถขี่เด็กเล่นสำหรับเด็ก แต่มันเหมือนจะเสียไม่สามารถบังคับได้ แต่ก็ยังดีที่ในกล่องมีทองคำเป็นสร้อยข้อมือน้ำหนักประมาณ 1 สลึงมาให้ตนเองยอมรับว่าพิมรี่พายได้พูดผ่านไลฟ์สดตอนขายของแล้วว่ากล่องสุ่มจะใส่อะไรลงไปก็ได้ ตอนนั้นตัวเองก็คิดว่าหวังอยากจะได้โชคใหญ่กับคนอื่น เช่นได้รถ1คัน หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งของที่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป และไม่เน้นปริมาณขอเน้นคุณภาพ ส่วนเครื่องสำอางและน้ำหอมที่ได้มาตนเองจะนำไปบริจาคให้กับองค์กรหรือมูลนิธิการกุศลที่รับแต่งหน้าศพ เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าที่จะเอาไปทิ้งและไม่ต้องการนำไปขายต่อ
ที่ตั้งใจ F กล่องสุ่ม 10,000 บาทไปนะคะ คือทุกคนแหละค่ะ ก็ต้องอยากได้ <laughs> รถเขาอยากได้ทองอะไรอย่างเงี้ย แต่ในใจลึกๆของเราอ่ะเพียงแค่ต้องการว่าแบบของที่ได้อ่ะมันควรจะ สมราคา 10,000 บาท เราไม่ได้ต้องการของที่มันแบบ200 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องการของแค่ 2-3 อย่าง แล้วมันมูลค่า 10,000 บาท ที่มันแบบว่าจ่ายไปแล้วเรารู้สึกว่า เราแบบ พอใจ แต่ก็เข้าใจนะคะว่านี่มันเป็นกล่องสุ่ม แต่สินค้าที่ได้อะมันเป็นแบบ เป็นแบรนด์ที่เราไม่รู้จักด้วย แล้วก็น้ำหอมเป็นน้ำหอมที่ได้มาเยอะจริง แต่เราไม่รู้จักเลย เราก็เลยเสียใจตรงนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้พิมรี่พายเขามีกล่องสุ่ม 100,000 บาทใช่ไหมคะ แล้วเขาได้รถ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย 10,000 อ่ะ มันก็อาจจะได้อะไรดีๆอ่ะไม่ต้องถึงกับรถก็ได้ หรือว่าได้อะไรที่มันมูลค่าเกิน 10,000 บาท สิ่งที่เราหวังจากเขาอะนะคะ ก็ เลยตัดสินใจ F แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะ F ติด เพราะว่าวันนั้นคนดูต้องเกือบ 200,000 นะคะ เราก็เป็น1ใน 10,000 เราก็ดีใจอะค่ะพี่ คือมันเยอะมาก เยอะเราไม่พอ มันเป็นแบรนด์ที่มันไม่ใช่เคาน์เตอร์แบรนด์หรือเปล่า เราไม่แน่ใจนะคะ ไม่ได้ว่าของเขาไม่ดีนะ แต่เพียงแค่ว่าเราไม่ได้ใช้อะ เราไม่ได้ใช้ของพวกนี้ค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันให้มาเยอะมากจนแบบว่า เราใช้ไม่มีทางหมด มันเยอะเกินความจำเป็น แล้วก็มูลค่าเราเอาไปเช็คใน Shopee อะค่ะ บางชิ้นแค่ 20 บาท 30 บาทเอง แต่ว่าเขาคงจะรวมมาหลายๆชิ้น ซึ่งทำให้มันเกิน 10,000 บาทที่เราสั่งไปอะค่ะ ตอนนี้เรารู้สึกว่า <laughs> มันไม่คุ้มค่าค่ะพี่ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้จริงอะ มันได้แค่ทองอะพี่ ส่วนสกูตเตอร์ไฟฟ้าเด็กอะ ให้เล่นแล้วก็ให้น้องลองเล่นดูน้องก็เล่นไม่ได้อะ คือแบบว่ามันใช้ไม่ได้อะ น้ำหอมก็ไม่ต้องพูดถึงเลย เราไม่รู้จัก เราไป search ใน Shopee มันก็เป็นพวกแบบน้ำหอมอาหรับอะ ขวดละ 60-70 บาท แพงสุดก็ 99 บาท 10,000 บาทกับของที่เราได้อะ มันควรจะเป็นสิ่งที่ใช้ได้จริง มีมูลค่าที่ไม่ต้องเกินหมื่นก็ได้ เอาแค่มันพอดีอะค่ะพี่ 10,000 บาทอย่างเงี้ย ไม่ต้องเกินเหมือนที่ให้มาค่ะ
ลูกค้าท่านนี้ยังยืนยันว่าไม่ได้ต้องการที่จะเอาเรื่องแต่อย่างใด แต่เพียงอยากให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่คิดทำโปรโมชั่นกล่องสุ่มขายในลักษณะนี้ ขอให้ใส่สินค้าหรือสิ่งของให้คุ้มค่ากับจำนวนเงินที่เสียไป